สวัสดีครับ เจอกับผมอีกครั้งครับผมกับสมชัยเลสซิ่งครับทางช่องเคล็ดลับมอไซค์ วันนี้จะมารีวิว การ เช็คครับ คันนี้เป็น Honda Click ครับ คลิกคาบูครับ เช็คว่า ไฟมันไม่มาครับไฟไม่มาที่หน้าปัดไม่ผ่านหน้าปัด แล้วก็ ไม่ไม่ผ่านสตาร์ทมือไม่ได้ครับ ไม่ผ่านหน้าปัดครับรถก็ไม่ติดครับ ขั้นตอนแรกเลยครับ เราก็มาเช็คที่ฟิวครับ นี่ครับฟิว มาเช็คที่กล่องฟิว มาเช็คที่กล่องฟิวครับฟิวนะครับฟิวก็ไม่ขาดครับ ฟิวก็ไม่ขาด ทั้งสองตัวก็ไม่ขาดครับแล้วก็ มาเช็คที่สวิตช์กุญแจครับ เสียกุญแจก็นึกว่าสวิตช์กุญแจเสียก็เลยต่อตรง ต่อตรงตรงที่ ปลั๊กสวิตช์ครับ ก็ไฟก็ยังไม่มาอยู่ดีครับ อันนี้เป็นรถลูกค้าครับ เอามาให้เช็คครับเพราะว่า จอดนานด้วยครับเพราะว่ามัน ขี่ไม่ได้ครับไฟไม่มาครับ ผมก็มาเช็คที่ไฟก่อนครับแบตเตอรี่ก็ใส่ใหม่ครับเปลี่ยนใหม่ พอ ฟิวก็ไม่ขาดครับ ใส่เข้าไป ตอนแรกๆนะครับ อันนี้ผมเช็คเสร็จแล้วผมค่อย มาทำให้ดูครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับ ใส่เข้าไป ฟิวเข้าไปครับเปิดสวิตช์กุญแจครับ ไฟก็ไม่มาอยู่ดีครับสตาร์ทมือไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวไฟแต่อะไรก็ไม่ออกครับ นี่ครับผมก็เลย มาเช็คดูว่าไฟที่ที่จะผ่านฟิวเนี่ยผ่านกล่องฟิวนะครับ มันมาหรือเปล่าครับมันขาดในอะไรหรือเปล่าครับ พอมาเช็ค ไฟก็เข้ามาครับ แต่ว่าพอเสียบ ปลั๊กไอเสียบฟิวเข้าไปครับ ก็ไม่ผ่านอยู่ดีครับไฟไม่ไม่ผ่านออกมานี่ครับ ผมก็เลยอันนี้คือผมแกะดูครับ แกะดู ไฟก็ไม่ผ่านออกมาอยู่ดีครับ ผมก็เลยต่อตรงครับ ต่อตรง โดยการใช้สายไฟครับปอกแล้วใช้สายไฟต่อลง แล้วก็ ลองต่อดูครับก็ปรากฏว่าไฟมาครับ ก็เหมือนคล้ายๆว่า แผงฟิวครับยังมีปัญหาครับ ก็คือไฟไม่ผ่านครับ การแก้ปัญหา อ่าแบบแบบนี้ครับ อาจจะไม่อาจจะไม่ใช่ของยากครับ แต่ว่ากว่าจะหาเจอครับ เจ้าของรถก็เลยท้อครับ ก็เลยจอดทิ้งครับ นานเลยครับ คราวนี้ผมก็เลย พอคิดว่าเออเจอปัญหาน่าจะเป็นที่แผงแผงแผงฟิวส์แล้วครับ ผมก็เลยจะใช้โซแนกครับ ฉีดครับ ทั้งบนทั้งล่างครับ ทั้งแผงฟิวส์ทั้งสองตัวเลยครับ แล้วก็จะเสียบฟิวส์เข้าไปครับ แล้วก็จะลองเปิดสวิตช์กุญแจดูครับว่า ผ่านไหมครับ ว่าไฟมันผ่านหรือเปล่าครับ ตอนนี้ไฟผ่านนะครับ ขึ้นหน้าปัดไหม ขึ้นหน้าปัดไหม เดี๋ยวจะลองดูครับ ดูที่ไฟหน้าปัดครับ ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวครับ ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวครับ แต่ว่ามันไม่ยังไม่กระพริบครับ เพราะว่ามันมันไม่ครบวงจรครับ เราจะดูที่ไฟ ตัวนี้เป็นไฟหน้าปัดครับ ไม่รู้ว่า ขาดหรือเปล่าครับ หลอดขาดไหม หลอดขาดครับ ผมก็จะเอาไฟจาก ไฟเลี้ยวครับ มาใส่ไฟหน้าปัดครับ นี่ครับ ไฟหน้าปัดขึ้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็เราลองสตาร์ทมือดูครับ อ่า สตาร์ทมือได้ครับ สตาร์ทมือได้แล้วครับผม นี่ก็คืออีกปัญหาหนึ่งครับที่ เจ้าของรถหรือว่าช่างหลายคนอาจจะ หาไม่เจอครับ ปัญหามันไม่เยอะครับ แต่ว่ากว่าจะหาเจอก็เหนื่อยครับ นี่แผงฟิวครับ แผงฟิวมีปัญหาหรือว่าเข้าสนิมไฟไม่เดินครับ ไฟเดินไม่สะดวกครับ ผมก็เลย อ่า แก้ปัญหาด้วยการง่ายๆด้วยการ ฉีดน้ำมันอเนกประสงค์หรือว่าน้ำมันโซแนกเข้าไปครับผม ก็ทำให้ไฟมาครับ เดี๋ยวผมจะ